<laughs> เมื่อกี้นี้เจ้าว่ายังไง ข้าคิดว่าข้าอาจจะได้ยินมันผิดไป ไหนลองพูดอีกทีสิ เอาให้มันชัดๆเลย มองตาข้าสิ ข้าพี่ชายของเจ้านะเว้ย หัดมีความเคารพกันซะบ้างสิ
เทพไม่รวมกลุ่ม เทพไม่ใช้อุบาย
หา
เทพไม่พึ่งพาใคร
เสียงมึงเป็นอะไรเนี่ย
เทพควรจะเป็นอย่างนั้น ทวยเทพควรจะสมบูรณ์แบบในทุกทาง แต่ว่าเจ้าน่ะดันแหกกฎทุกข้อที่เพิ่งว่าไป
อย่ามากวนประสาทข้า มองข้าเดี๋ยวนี้ ฮะ
นี่แน่แทงเข้าให้
โพ โพไซเอื้อ
เยี่ย